สวัสดี FC ทุกคนนะครับผม ฤดูการเก็บเกี่ยวมาแล้ว ข้าวนาปี ข้าวนาปี กับเจ้าคูโบต้าส้ม DC 70G นะครับ คันปีที่แล้วที่บ่าวนิพลรีวิวนะครับ คันนี้นะครับผม กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์นะ ขึ้นเทรลเลอร์ โชว์ขึ้นเทรลเลอร์สวยๆนะ บรรยากาศ เริ่มเกี่ยวข้าวนาปีแล้วนะทุกคน กำลังจะเอาขึ้นเทรลเลอร์กลับนะครับ เกี่ยวข้าวนาปี แต่ที่เพิ่นได้เกี่ยวก่อนนี่คือเพิ่นใส่ข้าวดอนะครับผม ข้าวดอหรือข้าว กข ภาษาทางการข้าว กข ภาษาอีสานบ้านผมเขาเอิ้นข้าวดอ มันได้เกี่ยวก่อนหมู่ว่าติ เพิ่นเอิ้นนะ ถ้าภาษากลางภาษาทางการก็ข้าว กข ถ้าภาษาชาวบ้านเรียกก็ข้าวดอ สายจวดครับ โชเฟอร์คนเดิมครับ เสี่ยพงคนเดิม กำลังจะขึ้นเทรลเลอร์กลับ กินหมูครับ นาสองบิ้ง ข้าวนาจัด กับคูโบต้า DC 70G ชมการขึ้นเทรลเลอร์นะครับ สำหรับมือใหม่นะ อันนี้ประสบการณ์น่าจะหลายปีครับ ประสบการณ์หลายปี โอ้ ก็ขึ้นแบบนี้เลยง่ายๆ มีบันไดขึ้นนี่ โอ้โห สบาย สายหวาน ขึ้นแบบชิวๆ ชิวๆ โชเฟอร์บอก มีบันไดแบบนี้ขึ้นง่ายนะเนี่ย ตาจะมาเกี่ยวอีกวันไหนนะครับเนี่ย มาเอาคันใหญ่มาลุยวันไหนอีก
ประมาณ 2 วัน
อีก 2 วันมาลุยอีก อ๋อ นี่ เสี่ยเจ้าของรถ แหม บันไดไฮดรอลิกไฟฟ้า มาตรฐาน รุ่นนี้อดีตเคยนิยมนะครับเนี่ย รุ่นเนี้ย เจ้าหัวยาว แรงจัด วันนี้เกี่ยวได้กี่ไร่ครับเนี่ย วันเนี้ย ได้กี่ไร่วันเนี้ย 10 กว่าไร่นะ กินง่ายๆนะ กิน เพราะว่ามันกระโดดไปกระโดดมานะครับ ถ้าเป็นข้าวนาปัง เอ้ย ไม่ใช่ ถ้าข้าวดอ ข้าว กข นี่มันโดดไปโดดมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ มันไม่ได้เกี่ยวไปเป็นไอ้นี่เลย สวยๆ นี่ จัดทรงสวยๆเลยครับทุกคน ขึ้นเทรลเลอร์แบบนี้ ขึ้นง่ายๆครับ ง่ายๆ ไป ได้ 10 กว่าไร่ กินง่ายๆเลยวันเนี้ย เสีย ไป เรียบร้อย กินหมู ได้ 10 กว่าไร่ 16 ไร่ ประมาณนี้ สวยๆครับ มีงานก็สนใจติดต่อได้นะครับ บ้านขุย ตำบลขุย อำเภอลำทะเมนชัย จังหวัดนครราชสีมา โคราชบ้านเองไม่เกรงใจกันนะพี่น้อง ตอนนี้เกี่ยวข้าว กข เพลาเดี่ยว เพลาเดี่ยวเนี่ย ไป เรียบร้อย